พี่หลินเฟิง หานหมานกำลังทำอะไร
ดูเหมือนเขาจะบรรลุการตรัสรู้ มาอยู่ตรงนี้และอย่ารบกวนเขา สำหรับผู้บ่มเพาะ การบรรลุการตรัสรู้ถือเป็นก้าวที่สำคัญอย่างยิ่ง หลังการตรัสรู้ คุณภาพของการบ่มเพาะจะเติบโตแบบก้าวกระโดด เขาต้องไม่ถูกขัดจังหวะในระหว่างกระบวนการทำสมาธิเพื่อตรัสรู้ ไม่งั้นการตรัสรู้จะล้มเหลว และอาจถึงขั้นได้รับบาดเจ็บภายในรุนแรงได้ มีกี่คนที่สามารถฝันว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับตัวเอง ข้าไม่เชื่อว่าหานหมานจะบรรลุการตรัสรู้ก่อนข้า ดูเหมือนว่าข้าจะต้องทำงานหนักกว่าเดิมด้วย จุดประสงค์ในการกลับมาที่หุบเขาพายุไม่ได้มีไว้เพียงเพื่อเพิ่มความกล้าหาญให้กับหานหมานเท่านั้น แต่ยังต้องแน่ใจด้วยว่าข้าได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆบ้าง หืม ใครอยู่ตรงนั้น เวนเอ้ย ระวัง
ใครทำมัน
ไอ้สารเลว เจ้ากล้าทำร้ายสหายของข้าด้วยวิธีการชั่วๆแบบนี้
โอ้ใช่ ข้าไม่ชอบพวกเจ้า แล้วไงล่ะ
เจ้าจะต้องชดใช้
ให้ข้ากำจัดเขาเอง
แต่แผลของเจ้า
เจ้ากล้ามาสู้กับข้าในสังเวียนแห่งความเป็นความตายไหม การต่อสู้ที่นี่มันน่าเบื่อ ได้เลย เจ้าคิดว่าข้ากลัวคนน่ารังเกียจแบบเจ้าหรอ
เจ้าแน่ใจไหม ข้าสามารถช่วยเจ้าได้
ข้าซาบซึ้งในน้ำใจของพี่หลิน แต่ข้าต้องเอาชนะเขาด้วยมือของข้าเอง หากข้าตาย โปรดแก้แค้นให้ข้าด้วย
สังเวียนแห่งความเป็นความตาย ที่ใจกลางของภูเขาพายุ มันคือสนามประลองที่ใหญ่ที่สุดในนิกายหยุนไห่
นี่ดูสิ มีคนขึ้นไปบนสังเวียนแห่งความเป็นความตายอีกแล้ว กำลังจะมีโชว์ดีๆให้ดู ทันทีที่เจ้าขึ้นสังเวียน ชีวิตและความตายของเจ้าจะถูกตัดสินโดยโชคชะตา ข้าจะไม่ผ่อนปรนกับเจ้า
เจ้าต้องระวัง
น้อย ข้าจะสั่งสอนไอ้สารเลวนี่ อย่าลืมจำสิ่งนี้ไว้ก่อนที่เจ้าจะตาย นี่ คนที่กำลังจะตายคือเจ้า ยังพูดจาโอ้อวดทั้งที่ความตายมาเคาะประตูบ้านเจ้าแล้ว หานหมาน อย่าลืมจำไว้นะ คนที่จะเอาชีวิตเจ้าไปคือเจียงห้วย เจียงห้วยเหรอ ทำไมเขาถึงรู้ชื่อของข้า
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ